สวัสดีครับ ผมช่างปอมนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตบ่อปลา ที่หมู่บ้านเอเรสมานะครับ อยู่โซนหางดงนะครับ ตอนนี้ก็แช่บ่อได้ประมาณ สี่ วันแล้วนะครับ ก็จะแช่ต่ออีกนิดนึง เพราะว่ามีงานทำเทอเรสเพิ่มครับ เดี๋ยวต้องฝากงานระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ายิงไม้ไปแล้วเนี่ย งานระบบก็จะยิ่งยากครับ ก็เลยต้องรอก่อน ท่านใดอยู่เชียงใหม่อยากทำบ่อปลานะครับ สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ทาง Facebook คือเพจรับทำบ่อปลาคาร์ฟเชียงใหม่นะครับ ไลน์ ไอ ดี ไอ โอ อาร์ โอ เอส เจ็ดเจ็ด นะครับ นึกถึงงานบ่อปลานึกถึงเรานะครับ สวัสดีครับ